ที่เห็นเบื้องหลังผมนั่นเป็นแม่น้ำบางปะกงนะครับ วันนี้วันที่ 20 ตุลาคม 2556 ปีนี้ ชาวบ้านบอกว่า น้ำท่วมมากกว่าปี 2554 นะนี่เป็นบริเวณวัดบ้านกล้วยครับที่เห็น หลังพระประธานออกไปนั่นเป็นศาลา ซึ่ง ไม่เคยท่วม มาเลยในประวัติศาสตร์ 50 พ.ศ. 2554 ก็ไม่ท่วม แต่มาถึงปีนี้ท่วมมาประมาณว่า ฟุตหนึ่งได้บนศาลาและขณะนี้พื้นบนศาลาเนี่ย ไม้ไม่เคยถูกน้ำเลยเนี่ยมันอมน้ำเข้ามาแล้วไม้เบียดตัวกัน คาดว่าน่าจะเสียเป็นที่เสียหายซึ่ง พุทธศาสนิกชนทั้งหลายก็คงจะต้อง ช่วยกันบำรุงแล้วครับเพราะว่าไม่ใช่เฉพาะวัดบ้านกล้วยวัดเดียว ก็วัดในบริเวณลุ่มน้ำบางปะกงเนี่ยก็โดนมาทุกวัดตั้งแต่ปราจีนบุรีมาจนโน่นแหละครับยันไปถึงประมาณว่าแถว เลย คุ้งกลางเนี่ยไปแถววัดหลวงพ่อโสธรนั่นก็อาจจะน้อยหน่อยนะครับเลยมาทางนี้ครับมีศาสนสถานเป็นโบราณสถานที่เก่าแก่มากมีอายุมากกว่า200 ปีครับ ที่เห็นโน่นเป็นพระอุโบสถนะครับพระอุโบสถก็ไม่กี่ปีแล้วครับไม่ถึง100 ปีนะฮะ น้ำก็ท่วมแล้วแต่ยังไม่เข้าไปดูตรงโน้นครับ กำลังที่คิดว่าจะบูรณะกัน ที่เรียกว่ามณฑปนะขณะนี้น้ำท่วม <coughs> แล้วก็น้ำไหลมากจนไหลบ่าเข้าไปเนี่ย ก็เซาะฐาน มณฑป คาดว่าหลังจากน้ำแห้งแล้วเนี่ยอาจจะ มีอันตรายก็ได้นะครับก็ ให้ท่านผู้ชมทั้งหลายได้รับชมกันนะครับว่าอุทกภัยครั้งนี้เนี่ยแลดูเหมือนไม่ใหญ่แต่ใหญ่ครับ